นี่ทุกคนนี่ไปรถตามนางรำไป <laughs> หารถนำอยู่นู่นไปคันนู้นคันหนึ่ง <laughs> โอ้โหนี่ไงเจอไฟจันหน่องเข้าไป <laughs> นี่ทางนู้นอยู่ทางฝั่งนู้น โอเคนี่นางเอกเรานั่งฝั่งคันนู้นหมดเลยนะครับ คันนี้ก็มีมานิดหน่อย ทางก็แบบว่าเป็นทางดินนะสั่นๆหน่อย พระเอกนั่งคันนี้ไปนะครับนั่งรถปีพาดนะครับ นางเอกอยู่คันนู้น นะครับ ปีพาดเราก็ไปสามชิ้นเหมือนเดิมนะครับเป็นเขาเรียกอะไรนะ โมเดิร์นด็อกเหมือนเดิม สามชิ้น นางเอกไปนู่นแล้ว ซูมไปไกลไม่เห็นหรอก กล้องไม่ คนนางเอกไปนู่นแล้วนะครับ ถึงแล้ว นี่ อ้าว นี่มานั่งงานแล้วนะครับ มาแล้ว <laughs> ข้างหลังล็อกเลยจันหน่องแก้แก <laughs> จันหน่องปล่อยฟีด
รับน้องหน่อย
โอ้ต้องงานที่สระบุรีเกือบตุยผมเก่งไม่ไหวเลยรอบนั้นอะ
ลูกใจเย็นลูกเอาเลขเด็ดเลขโดนอยู่ตรงนี้นะ
เกือบล่วงรถอะ ถึงหน้างานแล้วทุกคน แต่สัญญาณก็ไม่ค่อยมีแล้วสัญญาณโหลดแล้ว กระตุกหน่อยขอไปทุกคนเดี๋ยวลงรถก่อนน่าจะดีขึ้นนะ หน้างานคนเยอะ
เอาเรียนเชิญได้เลยลูกนะพระลักษณ์พระรองเรืองรองโสภา
ตอนนี้มาไกล ไป
ใครเห็นคนก็เมตตาให้หน้ากูงามดังองค์พระนารายณ์ให้กายกูเหมือนพระอาทิตย์ให้ชีวิตกูเหมือนพระจันทร์ให้หน้ากูงามผ่องใสดังพระลักษณ์หน้าทองเพียง
เอียง พอแล้วจ้า
นะ
เดินมาเร็วกว่า
เอาเรียนเชิญได้เลยลุงร่วมโมทนานะนี่มาแล้วทีมงานของ
นี่ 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 นี่
นะ
นี่ครับ
เอาเดี๋ยวขออนุญาตหยุดเจิมสักครู่หนึ่งเนาะเดี๋ยวจะให้ทีมงานนักแสดงทีมงานได้ไล่ลำถวาย
น่าจะลำ
นะแด่พ่อแก่นะ ไม่เป็นไรลูกได้เจอแน่นอนและผู้ปกครอง
มากันแล้วนะครับพร้อมแล้วนะ
นะ ของคุณแม่น้องมิลินนะ
เดี๋ยวจะเปิด
ไหนครับคุณแม่น้องมิลินอยู่ไหนเอ่ย
กล้องไลฟ์สดผมจะเปิดเป็นมุมกว้างให้นะครับ ก็จะเห็นทุกคนนะ <laughs> เห็นน้องนุ่นจะมือนู่น
ผู้ปกครองของ
ใช่ครับตั้งใจไปฮะหันไปเห็นเลย
น้องมิลินนะ
ครับ
ตอนนี้น้องพัดหลงอยู่ตรงด้านนี้นะ
วันนี้มาทั้งคณะนะครับทั้งโรง
ครับอยู่ตรงไหนมาตรงโคศกด้านนี้ด่วนเลยนะฮะ
โอ้ผมคุกเข่าถ่ายเจ็บเข่ามากเลยตอนนี้
นะครับ
เอาไงอ่ะ จะวางไงวางงี้เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บ กล้องผมจะตั้งนิ่งเลยนะไม่ได้หันนะเนื่องจากว่าน้องนุเขาวางโทรศัพท์ไว้ตรงขาตั้งกล้องนะทุกคนเดี๋ยว กล้องมันจะโงยมันจะข้างล่างนะครับมันจะล้ม มาจ้ามโหรี <laughs> ลำถวายมือนะครับที่ พ่อแก่เงินล้านนะครับอยุธยานะครับ วันนี้ก็ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับทุกศิลปินในทีมงานเลย มันจะเป็นน้องนุนะครับน้องออยพี่สีฟ้านะครับ น้องกระติกนะพี่เจ้าเกมนะครับ ตอนนี้จะเป็นหวานใจล่วงทองน้องนุ่นนะน้องหวานใจแล้วก็ น้องมิ้งนะครับ พี่ยอดหญิงแล้วก็น้องตองแล้วก็น้องพีทอยู่ด้านหลังนะครับ อาจจะเป็นผู้ชายปิดหน้าปิดหลังนะพี่แนทนะครับ พี่แอมป้าหมีพี่ออแล้วก็ด้านหลังจะเป็นน้องใหม่นะครับ โอ้โหคนดูลำเพียบเลย คนดูลำเยอะมากครับรอบเต็มไปหมดอ่ะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ สวยมากลำหล่อมากพี่เอกวันนี้ โอ้คนดูเยอะมาก คนเยอะมาก คนเยอะมาก เพียบเลย แบบคนดูเพียบเลยทุกคน เยอะสุดอะ เราดูว่าหลวงพ่อเขาแจกอะไรเปล่า ก็วันนี้ก็มาเกือบทั้งโรงนะทุกคนก็จะมีพระเอกปิดหัวปิดท้ายยกเว้นแถวกลางนะพี่นุ่นก็จะมีพี่พีทปิดท้ายนะครับ อาจจะไม่ได้หันกล้องให้ทุกคนได้รับชมรอบทางนะเนื่องจากพระเอกเขาฝากกล้องไว้ด้านล่างขาตั้งกล้องนะครับพี่โอก็หมุนไม่ได้เดี๋ยวกล้องมันล้มนะครับใครที่อยู่ไลฟ์ตรงนู้นอยู่นะ ผมก็ไม่ได้เอาบ้านต่อมานะครับเนื่องจากว่า นั่งรถนะครับเดี๋ยวมันบิน แล้วก็เน็ตไม่พอด้วยตอนนี้เน็ตร่วงแล้ว มาเจิมครับมาเจิม หันกล้องจ้า
อย่าเพิ่ง
แป๊บนึงครับ
เดี๋ยว อ้าวเข้าเลย
ครอบหน้าเนี่ย
มาดิตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยข้างๆเลยอ่ะเอาเข้าข้างๆ พี่อยู่แล้วพี่ใหญ่ต้องย้ายฉากอ่ะ
คุมคนเดียวสีกล้องก็จะมึนๆหน่อย นี่กล้องพี่นุก
นะนี่ก็นะสำหรับการรำถวายสักการะ นะบูชาพ่อแก่นะ ก็ทีมงานของนะทีมงานลิเก เงินล้านนะ รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับ ก็ได้นำถวายพ่อแก่ไปที่เรียบร้อยนะสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะ ก็รับนะครับผมวัตถุมงคลจากท่านพระอาจารย์ไกรสอนราชสีห์นะครับ
5ปี แบบว่าจองล็อกไว้ก่อน ปีหน้าแน่นอนเนี่ยแล้วเขาบอกให้จองล็อกไว้แบบต่อวันเพื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลง
แล้วก็นะครับมาเจิมพลังหน้าทองนะกับอาจารย์สเว
เดี๋ยวรอถ่ายรูปก่อน
ก็ล็อกวันที่9ไว้5 ปี ตาม5 ปี ยังเลยเดี๋ยวมาตอนเลิกได้ไหมครับ
ได้ขึ้นถ้ามาไม่เจอครับก็ขึ้นไปตรงนี้เพราะปกติวันนี้ไม่ได้ให้ใครขึ้นขึ้นไปเลยขึ้นไปแต่ข้าง
อ๋อขึ้นไปตีได้เลยเดี๋ยวมาตอนเลิก ล็อกไว้5 ปีแล้วก็แต่ละปีก็ confirm ล็อกวันไหนล็อกวัน
ฝากโค้ด ฝากโค้ดมา
ได้เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมมาถ่ายให้ วันนี้มาไม่ได้ แต่ตังค์อยู่แล้วที่ ตังค์มาลิเกอีก
เมื่อยเมื่อยเมื่อย คนก็เจ้าภาพ confirm ล็อกต่ออีก5 ปีนะครับ อยู่กันยาวๆแล้ววันที่9 5 ปีนะที่วันที่9 ธันวานะครับคว่ำไปรอบหนึ่งเมื่อกี้ นะครับ เกือบหลับแต่กลับมาได้ นะทุกคน เราก็จะได้ชมลิเกที่นี่ยาวๆเลยนะครับอีก5 ปีนะครับทุกคน
บอกว่าให้จองไว้ก่อน5 ปี
5 ปีเลยจองล่วงหน้าเลย5 ปี
รู้ไหมกุ้งแม่กุ้งบนอะไร บนหากุ้งเพชรกุ้งเพชรหายบนพ่อแก่เมื่อวานถวายมือ บนกุ้งเพชรหากุ้งเพชรหาย
อีก5 ปียาวๆนะที่นี่นะ <laughs> ทุกคน เขาบนไว้5 ปีเลยนะ ครับ ผมจะเป็นมุมกว้างนะทุกคนอาจจะกี่มันไม่ได้เห็นบ่อยเพราะว่า ไม่ได้หันไปเยอะเพราะว่าพระเอกเขาวางโทรศัพท์ไว้ต้นขาตั้งกล้องพี่โยนะพี่โยก็จะหันมั่วซั่วไม่ได้กล้องมันล้มเมื่อกี้ไลฟ์ใครดูไลฟ์พี่นุอยู่ก็จะล้มไปรอบนึง นะครับ
เดี๋ยวไปถ่ายรูป เดี๋ยวถ่ายรูป
บรรยากาศประมาณนี้นะก็รอชมนะอีก5 ปีวันที่9ล็อกไปล่วงหน้าเลย ก็จะมีถ่ายรูปรวมนะครับ ครับ ถ่ายได้ครับถ่ายเข้ามาเลยแม่เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีถ่ายรูปรวมกับเจ้าภาพอีก เดี๋ยวเขาจะมีถ่ายรูปรวมกับข้างหน้าครับ แล้วก็ต้องไปรำบนเวทีต่อนะครับ จะถ่ายรูปรวมเลยครับทีเดียวเลย เพราะว่า โอ้แม่ใหม่เจ้ากี่ล้านเนี่ยปีนี้ 100มาครบแล้วครับถ่ายรูปรวม ถ่ายรูปรวมนะครับ โหเต็มเฟรมเลยเนี่ย เดี๋ยวปรับเบอร์ออกดูกัน โอ้โห เฟรมไม่พอโอเค โอ้โหไม่พอ
อาจารย์เอกครับขยับ ครับขออนุญาตนะครับ ครับ ขออนุญาตจ้ะ ครับขอบคุณครับ
โอเคเรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวจะไปเวทีต่อนะครับ อาจจะไม่ได้สะดวก โอเค ผมขอทางหน่อยนะครับ รองเท้าอยู่ใส นี่เจอแล้ว เกือบค่อยอยู่ใส อ่ะพี่นุ่น โอ้ย โทษนะครับ
ขออนุญาตครับ พูดนะครับหนึ่งสองสาม พูดนะครับ หนึ่งสองสามแป๊บนะครับแป๊บนะครับ ขอบคุณครับเรียบร้อยครับ
โอ้โหเกือบไม่ทัน
เจอกันนะวะ
ครับผม ขอโทษนะจ๊ะขอโทษนะจ๊ะสาวๆขอโทษนะครับเอาขอทางหน่อยนะครับ ขอทางหน่อยครับ ทางหน่อยจ้ะ โอเคไปหน้าเวทีกันนะจ๊ะมายิ้มตรงนี้จ๊ะ
อันนี้ไม้กลางแล้วไหมนะ
รอดูด้วยนะ
กลางใช่ไหม
<laughs> ไปจ้า ไปจ้าขึ้นรถกันจ้าลุยจ้า
พ่อแก่ องค์ประถมองค์ประธานไหว้ได้ปกตินะลูก เข้าไหว้ได้สักการะได้ปกติแต่ว่างดให้ขึ้นไปปิดทอง
นี่
งดให้ขึ้นไปปิดทองเดี๋ยวงานปีหน้าให้มีทองให้เต็ม
เกาะให้ดีนะจ๊ะ
นี้งดให้ปิดทองให้กราบปิดทองพ่อแก่
<laughs> นี่ไม่หล่นแน่นอนครับ
ใหญ่
ไม่หล่นแน่นอนมีการหล่นอยู่
วันนี้เราได้ทำพิธีพุทธาภิเษก
<laughs>
ทั้งนั้น นะของครอบครัวที่ว่ามา
เนี่ย มีคนให้กรอบเหมือนเขาป่ะเนี่ย
ถ่ายหน้าพ่อแก่
มีคนให้กรอบเหมือนเขาป่ะเนี่ย นั่นนั่นนั่น
ขอด้านหน้าเสียงใหญ่แล้วก็
เดี๋ยว ทุกคนไปหน้าเวทีกันครับ เดี๋ยวไปเจอหน้าเวทีเลย